ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับนักล่าสายแป้กนะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่ร้านลองแล2นะครับ อาหารปักใต้
สปอนเซอร์หลักของเรานะครับ ใครหิว แวะมาได้ครับ มาตกปลาที่ด่านช้างนะครับ แวะมาซื้อได้เลยนะครับ อยู่ติดข้างๆกับกศนนะครับ
เดี๋ยวนี้เราจะไป ตกปลาม้ากันอีกวันหนึ่ง
ติดใจดิ
ติดใจครับ เพราะเมื่อคืนนี้ก็กินต้มยำปลาม้าไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวไปฝากพวกกันหน่อย เดี๋ยวพบกันตอนขึ้นเครื่องเลยครับ อ๋องั้นคัดได้ไหม
พัดไม่ได้ครับเพราะว่าผมหาอยู่ไซส์นี้อยู่แล้ว
เหรอ
ใช่ครับ
ครับ40 ตัว
40 ตัว
ครับ ครับเราอยู่กันที่ วิไลเกษตรนะครับ เรามาซื้อลูกปลากันอีกแล้ว วันนี้เราใช้น้อยครับ
นัก
เพราะเรามีตัวเลือก อื่นหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวให้น้องตักให้
เตรียมเสบียงครับ พอดีน้ำท่วมไร่ข้าวโพด เจ้าของไร่ทำอะไรไม่ได้บอกเอาไปกินเลย เราก็เลยมาช่วยเขา
หรือว่าจะโดนจับผม
ก่อนที่ปลาจะกินนะครับ
อ๋อ
พอแล้วมั้ง
บอกมา500ไอ้น้อง
เอาครับขอเจ้าของแล้วครับอันนี้ ไอเสือถอย
แค่นี้พอ กูลึกเหมือนกันว่า
ตอนนี้ยังหาทางออกไม่ได้ครับอยู่ในป่าดงดิบครับ น้ำขึ้นมากครับ จำทางไม่ได้กันเลยครับ ถึงกับบุกป่าฝ่าดงกันเลยครับวันนี้ นาตีเราดีใจมากนานๆจะได้ออกจากบ้านทีนะครับ บ่ายโมงแล้ว ได้มาตวงครับ
ทุกอย่างยังปกติอยู่
ปนิน อาจารย์ตีเล่นสมุดแล้ว
อร่อย เราลุกลงไปมันจะดังตั้ม หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็เล่นกาแฟกันนะครับพี่น้องนี่ อุ่นๆ กับบรรยากาศครึ้มๆนี่โอ้โห
หลังจากกินกาแฟเราก็ จะหลับไปเลย
ในกาแฟใส่อะไรหรือเปล่าครับขำก็จัง
วิ่งมา วิ่งฝั่งนี้
วันนี้หรือเปล่ากระจก
ไอ้เหี้ยมายังไงมึง
วันนี้นบัตรทำอะไรครับเนี่ย ย่างกระโพด
ระหว่างที่รอปลาเราก็ย่างข้าวโพดกินมาก่อนนะครับ ตามสไตล์ ลูกทุ่งลูกทุ่ง
วันนี้นะต้นมาพักผ่อนแล้วครับ เฮ้ยไอ้บัตร
อยู่
อยู่ปนิน ปนินหรือไม่ หมุนมาแล้วเบาๆใจเย็น ใช่ เย็นใหญ่
ตักสิครับ พี่ตักอยู่ไหนอะ
อยู่ในเรือ
ปากเต็มคำ
ตักวะ ลองไหม
ใสสวยงามมากครับ
เอามาถึงใจ
ดูตัวเบ็ดซะก่อนรุดยับ
แม่
ไม่ให้มันถึกเลยเหรออ๋อมันถึกอยู่
กินตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ จะเอาเบ็ดขึ้นกลับบ้านนะครับ สุดยอด ครับเดี๋ยวผมจะทำการปล่อยนะครับปลาม้ามันยังตัวเล็กอยู่ครับ
ตัวนี้กลับปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ รูปหล่อแถมใจบุญด้วย ครับวันนี้พี่ตั้มเราคงจะพอแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับครับ
พอหล่อ
ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ